ที่วัดลำกระดานแขวงคลองสามวาตะวันออกเขตคลองสามวากรุงเทพมหานครผอ.ฟ้าพรทิพาสุพัฒนุกูลผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ฟ้าให้ทีวีดาวเทียมจานดำช่อง 160 เข้ากราบนมัสการพระครูวิธานวรานุกูลเจ้าอาวาสวัดลำกระดานเพื่อมอบโฉนดที่ดินให้กับทางวัดในวงเงินกว่า1 ล้านบาท ในการจัดสร้างที่ดินไว้เพื่อเป็นที่จอดรถให้กับประชาชนที่จะเข้ามาทำบุญภายในวัด และร่วมงานนมัสการปิดทองหลวงปู่เมฆหลวงพ่อทองอดีตเจ้าอาวาสวัดลำกระดานที่มรณภาพไปแล้วพร้อมถวายต้นผ้าป่าสามัคคีครบรอบงานประจำปีของวัดลำกระดานพร้อมมอบทุนการศึกษาให้กับนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มอบพระสมเด็จวรคังให้กับคณะนางรำนักศึกษาและคณะครูผู้สอน นอกจากนี้ผอ.ฟ้ายังนำพระสมเด็จมามอบให้กับผู้ที่มาร่วมกิจกรรมไหทองการกุศลโดยมีประชาชนจำนวนมากร่วมในงาน พระครูวิธานวรานุกูลเจ้าอาวาสวัดลำกระดานกล่าวว่าวันนี้มีการถวายที่ดินมูลนิธิพุทธบูชาหลวงปู่เมฆซึ่งถวายแก่พระสงฆ์ไว้ใช้ประโยชน์ประชาชนที่มีความประสงค์ทำบุญกับทางมูลนิธิหลวงปู่เมฆวัดลำกระดานสามารถติดต่อได้ทางเพจ Facebook วัดลำกระดานเพื่อสมทบซื้อที่ดินที่ยังขาดเหลืออีกจำนวนหนึ่ง ด้านผอ.ฟ้ากล่าวว่าวันนี้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการได้ซื้อที่ดินถวายให้กับทางวัดซึ่งถือว่าเป็นมงคลและเป็นบุญมหาศาลทำให้ทางวัดมีที่จอดรถมีพื้นที่ที่เป็นโฉนดของวัด
วันนี้ จะมอบ ถวาย ที่ดินทุนนิธิเป็นพุทธบูชาถวายให้แก่ สงฆ์วัดลำกระดานไว้ใช้ประโยชน์ ที่จะร่วมบุญ กับทุนนิธิหลวงปู่เมฆวัดลำกระดาน นิมิตใหม่ซอย 66 แขวงสามวาตะวันออกเขตคลองสามวากทม สำหรับผู้ที่จะร่วมบุญให้เข้าไปในเพจวัดลำกระดาน จะมี เพจ มีบัญชี วัดลำกระดาน กับบัญชีทุนนิธิหลวงปู่เมฆ และให้แจ้งความประสงค์ลงท้ายไว้ว่า เพื่อสมทบ ซื้อที่ดิน
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน